ก่อนจะเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์ด้วยนะคะ ก๊อท จักรพันธ์เผยเหตุฮึดสู้โดนคนนับถือเทต้องแก้เพลงใหม่จนไม่เหลือเค้าเดิม แม้จะผันมาเป็นคนเบื้องหลังเต็มตัวแล้วสำหรับเจ้าชายลูกทุ่งก๊อท จักรพันธ์ที่เดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานในฐานะโปรดิวเซอร์ ทำหน้าที่ปลุกปั้นศิลปินรุ่นใหม่ขึ้นมาประดับวงการเพลงลูกทุ่งอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก๊อท จักรพันธ์ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังการทำงานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความที่ทำให้มีกำลังใจกลับมาฮึดสู้อีกครั้งว่า เพราะถูกเทจากคนคนหนึ่งที่เคยนับถือเลยต้องเริ่มกลับมาแต่งเพลงอีกครั้งก็ลองผิดลองถูกกันไปใจล้วนๆวันเดือนปีระบุชัดเจน ปัจจุบันแก้ปรับไม่เหลือเค้าเดิมแล้วแฮชแท็กหัดของจริงแฮชแท็กแตรตึงแฮชแท็กขอบคุณที่ทำให้ผมฮึดครับพี่แฮชแท็กวันนี้พี่กลับมาทำเฉยเลยอ่ะก็ขอบคุณนะครับพี่ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆอาทิดูจากการเขียนตัวหนังสือชีวิตจะต้องเนียบๆมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวซื่อสัตย์ซื่อตรงมากๆป้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ลุงรักลุงจะคอย support ลุงตลอดไปค่ะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจทุกงานที่พี่ก๊อท จักรพันธ์รักจากใจแฟนคลับขอบใจคนเท ถ้าเขาไม่เทพี่ก๊อท จักรพันธ์ก็คงไม่ได้พลิกชีวิตเด็กๆนิวคันทรีชั่วข้ามคืนแฮชแท็กสื่อหนังสือพิมพ์หลายฉบับเขากล่าวไว้ สุดยอดมากๆๆๆค่ะพี่ก๊อตคือที่สุดค่ะหนูขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ก๊อตรอติดตามชื่นชมผลงานทุกๆงานของพี่รักตลอดคิดถึงเสมอนะครับ พี่ก๊อตคือที่สุดของความยอดเยี่ยมแล้วค่ะทำอะไรก็มีผลงานออกมาที่ยอดมากประทับใจทุกครั้งเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะจะรอชมผลงานพี่ทุกอย่างเลยรักนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ